ใครๆก็ว่าผมบ้า หนุ่มโพสต์เล่า เมียเก่าจากไปพร้อมทิ้งหมาไว้ให้เลี้ยง เรื่องราวความรักของแต่ละคนมีดีมีร้ายแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นรักกันนานตราบนิรันดร์ บางคนก็ต้องเลิกลากันไป เหมือนกับเรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อทิวากรประชุมวงศ์ที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ตอนอยู่กับเมียเก่าเธอชอบเลี้ยงมากๆนะหมา พอเลิกกันไปเธอก็ไปโดยทิ้งไว้ให้ผมเลี้ยงห้าปีแล้วที่เลี้ยงเขามา จนตอนนี้รักมันมากๆ เวลาไปไหนมาไหนก็เอาไปด้วย ยิ่งพ่อแม่นะ หลงมันมากๆ จนบางครั้งคนที่ไม่ได้รักหมาก็หาว่าผมนะบ้า จะเดินทางก็ต้องเอาหมาไปด้วยทำไม แต่ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ผมรักของผมมากๆตัวนี้ เมียนะจะหาอีกกี่คนก็ได้ แต่ต้องเป็นคนที่รักหมารักแมวเหมือนๆกับผม ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ